ส่วนของวัยทอง2ขวบมันจะเป็นช่วงที่น้องเขามีความที่ค่ะน้อง5เดือนนั่งได้แล้วแล้วให้น้องนั่งแช่น้ำประมาณ5นาทีได้ไหม
ก่อนดูคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็กหญิงตั้งครรภ์หลังคลอด แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะ กดแล้วเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
ส่วนของวัยทอง2ขวบมันจะเป็นช่วงที่น้องเขามีความที่ คำว่าวัยทอง2ขวบก็คือว่าเป็นวัยที่น้องเด็กเขาอะค่ะจะมีความรู้สึกว่า เนี่ยเขาว่าทำอะไรได้เยอะแล้วนะภาษาง่ายๆก็คือว่าเขาเนี่ยทำอะไรได้เยอะแล้วนะแม่ฉันเนี่ยทำอะไรได้เยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นการเดินการวิ่งการปีนการป่ายแต่เพียงแค่ว่าเขาเนี่ยยังสื่อสารแบบยังไม่เก่งหมายถึงว่าคือเขาทำได้ทุกอย่างแหละแต่ว่ายังพูดได้ไม่เก่งซึ่งโดยทั่วไปเราก็จะเจอว่าน้องเด็กอาจจะเริ่มพูดเก่งประมาณสักแบบ3ปี2ปีครึ่ง3ปีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ในช่วงประมาณสักปีปลายๆนะคะจนถึงประมาณ2ปี2ปีนิดๆนี้ค่ะเนื่องจากว่าลูกเขาเนี่ยเขาก็อยากที่จะแสดงศักยภาพบางสิ่งบางอย่างของเขาเนาะอย่างเช่นการปีนการป่ายหรือนู่นนี่นั่นแต่ว่าก็มักจะได้คำแบบห้ามจากคุณพ่อคุณแม่นะคะยกตัวอย่างเช่นเฮ้ยอย่าทำอย่าทำอันตรายนู่นนี่นั่นห้ามห้ามหยุดเขาอะไรเงี้ยเขาก็เลยรู้สึกว่าทำไมอ่ะทำไมอ่ะก็ฉันทำได้แล้วทำไมจะต้องมาหยุดมายั้งฉันอะไรแบบนี้ค่ะมันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าทำไมจะต้องมาห้ามฉันด้วยอะไรเงี้ยหรือว่าเวลาที่เขาอ่ะต้องการแบบสิ่งของบางสิ่งบางอย่างใช่ไหมคะและทีนี้คือเขาอ่ะไม่ได้ใช่ไหมเขาก็จะเริ่มแบบแสดงนะคะพฤติกรรมบางอย่างเพื่อต่อรองนะคะว่าอย่างสมมติว่าเขาอยากได้สิ่งนี้สมมติฉันอยากได้สิ่งนี้แล้วคุณแม่บอกว่าไม่ได้อันนี้ที่บ้านเรามีแล้วนะคะเราไม่ต้องซื้ออะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะรู้สึกว่าทำไมอ่ะเขาก็จะแบบทำพฤติกรรมที่อาจจะไม่น่ารักออกมานะคะเนาะซึ่งในส่วนของตรงนี้เองค่ะคือเวลาที่เราเจอว่าลูกทำพฤติกรรมที่ไม่น่ารักหรือว่าบางคนอาจจะแบบนอนไปกลิ้งนะคะกับพื้นเลยอะไรเงี้ยค่ะคือเราก็อย่าเพิกเฉยในส่วนของการที่น้องมีพฤติกรรมแบบนั้นนะคะแต่ว่าเราก็คือพูดบอกน้องไปว่าเนี่ยคือมันไม่สามารถให้ได้เพราะว่าสิ่งนี้เรามีอยู่ที่บ้านอยู่แล้วแต่หากสมมุติว่าการที่น้องทำแบบนี้นะคะทำให้น้องแบบสบายใจอ่ะโอเคแม่จะให้น้องทำนะก็คือทำให้เต็มที่แล้วเดี๋ยวคุณแม่ค่ะจะยืนมองอยู่ตรงนี้นะคะคุณก็ยืนมองเฉยๆเพื่อดูว่าลูกเขาไม่ทำลายตัวเองไม่ทำลายสิ่งของไม่ทำลายผู้อื่นนะคะคือปล่อยให้เขาแบบมีพฤติกรรมอันนั้นของเขาไปแต่ว่าคุณก็คือยืนเฉยๆโดยที่ไม่ต้องแบบใส่อารมณ์อะไรเข้าไปแล้วเขาก็จะรู้สึกว่าเขาเล่นบทตรงนั้นอะจนเขาเหนื่อยแล้วแม่ก็ยังแบบไม่ได้ให้ความสนใจเลยนะคะสุดท้ายเขาก็จะเริ่มเรียนรู้ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยไม่ได้ผลแหละเขาก็จะยุติพอเขายุติเสร็จปุ๊บเราก็แค่เดินเข้าไปบอกว่าโอเคหนูระบายความเครียดเรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหมลูกอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปกันต่อเนาะโอเคไหมคะแค่นี้เองนะคะอันนี้คือในส่วนของการจัดการวัยทอง2ขวบ นะคะประมาณนี้ไหมประมาณนี้ไหมคุณแม่ฝ้ายค่ะน้อง5เดือนนั่งได้แล้วแล้วให้น้องนั่งแช่น้ำประมาณ5นาทีได้ไหมแซนคือจะต้องบอกว่าเด็กกับน้ำนะคะค่อนข้างอันตรายเนาะเพราะว่าจริงๆถ้าสมมุติว่านั่งแช่น้ำไม่แน่ใจว่าแซนมีวัตถุประสงค์คือเพื่อใช้ทำอะไรนั่งแช่น้ำนั่งเล่นเหรอคะหรือว่าอย่างไรจริงๆก็เราไม่ค่อยอยากให้น้องเด็กอะค่ะนั่งแช่ในน้ำนานเพราะว่าเด็กเองอะผิวเขาเนี่ยจะสูญเสียความชุ่มชื้นนะคะได้ค่อนข้างง่ายนะถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ไม่ค่อยอยากให้แช่น้ำนานหรอกอาบน้ำเสร็จก็เอาขึ้นหรือว่าถ้าจะเล่นก็เล่นแค่นิดหน่อยแต่ว่าในระหว่างเล่นอะระวังด้วยเนาะเพราะว่าน้ำแค่สูงแค่ไม่กี่นิ้วอะค่ะเคยเกิดอุบัติเหตุทำให้น้องเด็กอะค่ะจมน้ำเสียชีวิตอะไรพวกนี้มาแล้วเนาะเพราะฉะนั้นถ้าจะแบบแช่ก็คือให้อยู่ด้วยตลอดแล้วก็รีบเอาขึ้นละกันแค่นั้นเองเนาะประมาณนั้นนะจ๊ะ